ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้เหตุเกิดที่อำเภอศรีประจันตรงแยกศรีประจันเลยจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ฮะ อืม
เมื่อรถที่เขากำลังต่อคิวกันอยู่คุณผู้ชมก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นแยกไฟแดงไฟแดงหนึ่งซึ่งรถเขาก็รอติดไฟแดงจะเลี้ยวขวากันบ้างเพราะว่ามีรถคันหนึ่งเขาติดไฟแดงเลี้ยวขวาแต่ว่าไฟเขียวตรงไปตรงไปได้เขาก็เลยเปลี่ยนใจ
ครับ อืม
และจังหวะที่จะเปลี่ยนใจไปปาดหน้ารถพยาบาล
อา
ซึ่งกำลังเปิดไฟวิวอวิวอพอดีไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ เดี๋ยวแหละครับตามภาพครับคุณผู้ชมครับคนขับรถก็ต้องเบรกทีนี้ด้านหลังของรถกำลังมีเจ้าหน้าที่เขากำลังปั๊มเครื่องช่วยให้ช่วยหายใจอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
Ambu bag Ambu bag มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยเห็นมันจะมีไอ้แท้งออกซิเจนใช่ไหมมันมีอันนึงที่ก็เป็นออกซิเจนแบบอัตโนมัติส่วน
อา
Ambu bag มันจะเป็นเหมือนกับถุงพองๆใหญ่ๆแล้วก็มีที่ครอบปากจมูกอย่างนี้
อืม
แล้วพอถึงเวลาคนไข้ที่มีอาการเรื่องของการหายใจมีปัญหาอะไรต่างๆนานาเขาก็จะเอาอันเนี้ยมาครอบแล้วก็จะมีพยาบาลเจ้าหน้าที่คอยช่วยปั๊มอย่างนี้ปั๊มอย่างนี้
ครับ
ครับเพิ่มออกซิเจน
เลี้ ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงอากาศเข้าไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่ออกซิเจน
เออ
100% แบบแท้งอันนี้มันคือปั๊มอากาศถูกไหมระหว่างที่ปั๊มอากาศเข้าไปปึ๊บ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 เบรกกระทันหันครับ
เออเออ
อุ๊ย
หน้าทิ่มเลยไงครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวแล้วงี้ทำไงอะกำลังบีบอยู่พอดีเลย
โอ้โหมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มันก็เลยต้องออกมาเตือนไงว่าการที่คุณขับรถปาดหน้าคุณทำอะไรแบบนี้ทำไมรถฉุกเฉินถึงต้องได้ไปก่อนโดยทางคนขับรถเนี่ยมาจากโรงพยาบาลศรีประจันเขาก็บอกว่าคนไข้ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคือเห็นขับไม่ได้เร็วเพราะว่ากฎหมายเขาบังคับห้ามขับเกิน80
เออ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกไหมข้อนี้เขาก็ขับมาเรื่อยๆเขารู้นะว่าคนไข้อาการหนักคือหนักขนาดไหนต้องใส่ท่อช่วยหายใจต้องมีเครื่องปั๊มอากาศเข้าไปเดี๋ยวจะต้องรีบพาคนไข้ไปทำ
อา
CT สแกนไม่ใช่ TC นะ CT สแกนที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราชพอขับมาถึง3แยกตรงนี้ครับก็เจอตามภาพเลยรถปาดออกมาเลยครับเขาบีบแต่เตือนรถกระบะไปทีหนึ่งแต่คนขับรถกระบะก็หายไป
เบรกรถกระทันหันซึ่ง สามารถเบรกได้ทันหยุดรถได้ทัน
ทางคนขับรถพยาบาลก็เลยเอาเรื่องนี้เอามาโพสต์อยากที่จะขอความเห็นใจว่า
ไม่ให้เกิดเหตุขึ้นครับ ก็อยากจะฝากเตือนคนใช้รถใช้ถนนครับ
คือบนถนนบ้านเราเนี่ยมันวุ่นวายกันเยอะพอแล้วอย่างน้อยคุณทำให้ผู้ป่วยรถที่เขาฉุกเฉิน
ว่าเวลาเห็นรถฉุกเฉินรถพยาบาล เขามีสัญญาณไฟมีสัญญาณเสียง
จริงๆรถที่มีความจำเป็นจริงๆเนี่ยเขาได้ทำงานเพื่ออย่างน้อยได้ช่วยชีวิตคนอื่นกรุณาเคารพพวกเขาเหล่านี้ด้วยครับ
หลบ ขอทางให้รถพยาบาลด้วยครับ ขอความเห็นใจด้วย เป็นทางแยกเป็นไฟแดง อยู่ในเลนขวาสุดซึ่งไม่ใช่เลนทางตรงเลนที่กำลังจะรอเลี้ยวผิดเลนแล้วก็ยังไม่เปิดไฟเลี้ยว ใดๆทั้งสิ้นตัดหน้ารถออกมาเลยครับถ้าเขามีสติเขาอาจจะเปิดกระจกมาขอโทษสักคำก็ได้แต่เขาไม่ทำอะไรคือผมเป็นกลับเป็นรถที่ต้องหยุด
นี่คือคนขับส่วนพยาบาลเป็นคนที่ช่วยปั๊มอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ารอบเนี้ย
เออ ทำไงครับ
เธอบอกว่าโชคดีไม่เกิดอุบัติเหตุเพราะคนขับเบรกทันแต่มันก็เงิบไปอย่างนี้หนักนะคือกระตัวก็กระเด็นกระดอนแหละเธอบอกเพิ่มเติมแบบนี้ว่าอาการของคนไข้รายเนี่ย
ที่ไม่รู้สึกตัว แล้วก็ ขณะเดินทางอะค่ะได้เกิด รถเบรกกระทันหันนะคะแล้วก็เลยมองออกไปทางช่องข้างหน้านะคะพอดีเห็นว่าเหมือนมีรถกระบะ
คือไม่รู้สึกตัวแล้วคืออาการเดี๋ยวต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเธอรู้อย่างเดียวว่าเธอต้องปั๊ม
ขับ ปาดหน้าขึ้นมานะคะแต่ว่า
Ambu bag กับปั๊มอากาศให้เข้าไปช่วยหายใจตลอดเวลาเลย
ช่วงนั้นก็
ครับ
แต่ทีเนี้ยครั้งเนี้ยเธอออกมาเตือนว่าครั้งเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกของเธอ
รู้สึกตกใจอะค่ะแล้วก็ ดีที่ว่าไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะคือคนขับเบรกทันใช่
ก่อนหน้านี้เคยมีแล้วเหมือนกันครั้งนั้นถูกรถกระบะกับรถตัดหน้า
เอาเจอมาแล้วแบบนี้เหรอ
เจอมาแล้วคือระหว่างนั้นกำลังขับอยู่รถกระบะขับรถปาดหน้ามาพอดี ครั้งนั้นผู้ป่วยเป็นเด็กใส่ท่อช่วยหายใจอะไรต่างๆนานาเด็กไม่เป็นไร
ใช่ ครั้งนั้นก็
ครับ
ผู้ป่วย แต่ตัวพี่พยาบาลซึ่งกำลังดูแลอยู่
ปฏิบัติงานส่งต่อคนไข้หนักเหมือนกันนะคะแล้วก็
กระแทกครับโดนชนอย่างจังกระดูกไหปลาร้าซ้ายหัก
ไปเกิดอุบัติเหตุตรงทางเลี้ยว
ต้องผ่าตัดใส่เหล็ก ฟังเสียงเธอครับ
นั้นมีก็อยากฝากผู้ใช้รถบนท้องถนนนะคะ ทุกเสี้ยวเวลามีค่านะคะต่อชีวิตผู้ป่วยที่อยู่ในรถฉุกเฉิน และทุกชีวิตที่อยู่บนท้องถนนก็มีค่าเช่นกันค่ะ
ทีนี้ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแหละครับเพราะทางผู้กำกับสภ.
คนไข้เป็นคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัว
ศรีประจันตอนนี้ก็มีการเร่งสอบสวนทะเบียนรถกระบะจากกล้องวงจรปิดแล้วนะ
แล้วก็ ขณะ
แล้วก็ขอฝากว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นคนขับรถกระบะคันนี้
ครับ
ไปพบตำรวจเถอะยังไงมันมีความผิดแล้วก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่า
ครับ
คือ เราไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนั้น เราให้คนที่เขาจำเป็นเร่งอย่างฉุกเฉินไปก่อนก็ได้ครับ
คือก่อนปีใหม่ก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ถูกไหม
โอ้ ที่เมาแอไป
ใช่
ถูก
เรียกสุดท้ายเสียชีวิต
นั่นไงแล้วเนี่ยผ่านปีใหม่มาไม่นานมาเจอแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะ
หวังว่าเราจะไม่ต้องเล่าข่าวแบบนี้อีกนะฮะ
ครับ
ช่วยกันนะคุณผู้ชมครับถ้าเจอรถฉุกเฉินก็หลบให้เขาไปก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ